สู่ช่วงวิวัฒนาการของวาฬตัวน้อยนะครับวันนี้เราก็มาอัปเดตข่าวสารในโลกของคริปโตกันอีกแล้วนะนะครับโดยข่าวแรกนะครับมีรายงานเผยว่าหากเจ้ามือ bitcoin ในจีนเทขายทรัพย์สินทั้งหมดนะครับอาจทำให้ราคา bitcoin ร่วงไปถึง ห้าพัน ดอลลาร์กันเลยทีเดียวนะครับก็มีรายงานออกมาว่าแม้ว่าประเทศเอเชียนะจะยังคงถูกบังคับใช้กฎหมาย หรือว่าในส่วนของการบริการของคริปโตนะครับการซื้อขายการขุดหรืออะไรก็แล้วแต่ในส่วนของฝั่งจีนนะแต่ว่ากลับกลายเป็นประเทศนะครับฝั่งเอเชียเนี่ยมีการถือคริปโตหรืออะไรพวกนี้ค่อนข้างที่จะมากแล้วก็แบ่งสัดส่วนไปมากพอสมควรนะโดยเฉพาะประเทศจีนนะถือคริปโตในส่วนของ bitcoin แล้วก็ Ethereum ค่อนข้างมากกลับกลายเป็นว่ายิ่ง ห้าหมื่น ยิ่งยุอะไรประมาณนั้นนะซึ่งเขาก็ได้มีการคาดการณ์เอาไว้ว่านะครับนะครับแม้ว่าประเทศเอเชียนะจะมีจำนวนมากนะครับบังคับใช้กฎหมายระเบียบห้ามซื้อขายบริการเสพสารดิจิตอลแล้วก็ตามนะครับแต่กลับกลายเป็นเจ้าของ bitcoin นะครับมากกว่า หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พัน บี ที ซี และ Ethereum มากกว่า แปดแสนสามหมื่นสามพัน บี ที ซี นะครับซึ่งถูกยึดโยงครับโดยการปราบปรามเมื่อในส่วนของพอนซี่เมื่อปี สองพันสิบเก้า เนาะก็ก่อนหน้านี้นะครับพวกเขาได้ริบนะครับทรัพย์สินมูลค่า หกพัน ล้านดอลลาร์นะครับไปยังคลังแห่งชาตินะครับคิยังจู CEO ของ Crypto Queen นะครับ แพลตฟอร์มวิเคราะห์บล็อกเชนได้กล่าวเอาไว้เนาะก็อันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับเพราะว่าอาจจะเป็นอย่างที่เขาว่าก็ได้หรืออาจจะไม่เป็นอย่างที่เขาว่าก็ได้เพราะว่าราคาของ bitcoin ณตอนนั้นเมื่อย้อนเวลากลับไปถ้าสามารถซื้อได้มันจะราคาประมาณหมื่นกว่าๆประมาณ หมื่นสามพัน ขึ้นไปครับเพราะว่าถ้าเกิดเขาเลือกที่จะเอามาขายตอนนี้นั่นหมายความว่าเขาจะต้องเสียเงินที่เขาซื้อไปประมาณครึ่งหนึ่งเลยสมมติว่าคุณลงทุนไปประมาณร้อยล้านหมายว่าคุณทิ้งเงินไปเลยประมาณห้าสิบล้านอะไรประมาณนั้นซึ่งผมคิดว่าเขาคงไม่ทำคงจะรอให้ราคามันขึ้นไปก่อนถึงจะเริ่มทำเองครับเพราะว่าถ้าเกิดขายไปตอนนี้คงจะไม่มีใครนะครับที่จะเอาเงินมาหั่นออกไปขนาดหรอกแต่อาจจะมีแบ่งขายออกมาบ้างถ้าเกิดยังทำในส่วนของเว็บเทรดหรือว่าพวก DeFi นะพวกนี้เพื่อที่จะทำการ ทำสภาพคล่องให้กับตัวเองเนาะอย่างเช่น Tesla ที่ทำการเทขายออกมานะครับเพื่อที่จะหมุนเงินนะครับให้เกิดสภาพคล่องมากกว่า ที่เป็นอยู่นะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะตลาดมันค่อนข้างที่จะซบเซาเนาะเออก็ไม่ค่อยมีใครอยากที่จะ ถือ bitcoin ไว้นานสักเท่าไหร่หรอกเพราะว่าถ้าเกิดราคามันขึ้นถูกไหมแต่นี่ราคามันไม่ขึ้นคงจำใจต้องถือเอาไว้นั่นเองครับ และนะครับสัดส่วนที่เขาถือเนี่ยมันค่อนข้างมากนะครับมากกว่านักลงทุนของสถาบันอย่างเช่น MicroStrategy หรือว่า Galaxy Digital นะครับหรือว่าพวก Tesla อะไรอย่างนี้อีกก็เลยคิดว่าน่าจะยังไม่ปล่อยในเร็วนี้แน่นอนฮะอาจจะเป็นเพียงแค่ข่าวนะครับที่มีการรายงานออกมาตามความต้องการของวาฬก็ได้อะไรประมาณนั้นเพื่อที่จะทำการเก็บของถูกเนาะอันนี้ก็ต้องฟังหูไว้หูนะครับ และในส่วนข่าวต่อมาครับ Binance เผยนะครับจะยอมเป็นหนูทดลองให้กับโปรโตคอลใหม่ของ Proof of Service นะครับตัวใหม่ของวุตริตบูตรีนเนาะโดยก่อนหน้านี้นะครับหลังจากที่มีการล่มสลายของ ftx ทำให้เกิดวิกฤตครั้งใหญ่นะครับเป็นการย้ำเตือนถึงความเร่งด่วนในการแสดงจุดยืนและความโปร่งใสของเว็บเทรดทั่วโลกเนาะโดย Binance ก็ได้ออกมาเผยไตของเขาแล้วว่าเขามีถือเหรียญอะไรบ้างสามารถตรวจสอบยังไง มีเงินที่เป็นเงินเอาไว้สำรองครับประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าล้านดอลลาร์เลยนะก็บอกว่าอันนี้คือเงินสดคือแบบสามารถ support ได้ประมาณนั้นก็และตอนนี้ก็ยังตั้งกองทุนขึ้นมาเพื่อช่วยฟื้นฟูตลาดคริปโตอีกด้วยเนาะซึ่งตอนนี้ binance นะครับก็ได้ทำงานร่วมกับในส่วนของวิตลิบูทรีนนะครับแล้วก็ยังบอกว่าจะเป็นหนูทดลองให้กับในส่วนของโปรโตคอลตัวใหม่ที่จะมีการอัปเกรดซึ่งผมก็ได้รายงานออกไปก่อนนี้แล้วว่าจะมีอยู่ห้าตัวหลักๆเนาะแต่ผมก็จำไม่ได้ว่ามีอะไรบ้างซึ่งในนั้นก็คือส่วนของ Proof of Service นะก็เป็นการที่จะ Binance จะเข้าไปทดลองว่ามันดีจริงไหมทำงานยังไงและจะมีประโยชน์แล้วก็สามารถตรวจสอบได้แล้วก็มีความโปร่งใสและสามารถทำประโยชน์หรือว่าเพิ่มราคามูลค่าทรัพย์สินของดิจิตอลเพิ่มขึ้นไปได้ยังไงนะครับเพื่อที่จะเป็นประโยชน์ให้กับนักลงทุนเนาะอ่าก็เป็นอีกเจ้าใหญ่เจ้าหนึ่งนะที่มีการจับมือร่วมกันนะครับระหว่างส่วนของ Binance กับในส่วนของวิตลิบูทรีนเนาะเพราะว่าการที่เขาทำแบบนี้แสดงว่าเขาต้องคุยกันอยู่หลังบ้านแล้วแหละนะและการจับมือกันครั้งนี้นะครับอาจจะเป็นการก้าวครั้งใหญ่ก็ได้เพราะในส่วนของวิตลิบูทรีนก็ จับมือกับ Binance ถูกไหม Binance ก็จับมือกับอีลอน มัสก์เพราะในส่วนของ Twitter อีลอน มัสก์ก็จับมือกับวิตลิบูทรีนทีนึงในส่วนของเหรียญมีมนะครับจริงๆแล้วสามเสาหลักนี้ค่ะจะมาคุยกันในส่วนของการฟื้นฟูตลาดคริปโตในอนาคตก็ได้นะครับแต่ก็ยังไม่มีรายงานออกมาซึ่งก็ต้องรอรายงานของ Binance ออกมาว่าจะมีนะครับกองทุนที่เข้ามาช่วยตลาดคริปโตมีอะไรบ้างและช่วยเหรียญไหนบ้างเนาะก็ระดมทุนได้มากน้อยแค่ไหนก็ต้องรายงานออกมาหลังจากนี้นะครับซึ่งตอนนี้เขากำลังจัดตั้งอยู่ก็ต้องรอต่อไปนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นผมก็หวังว่าหวังว่าจริงๆขอให้เป็นเหรียญที่เขาถืออยู่อย่าง Luna Classic หรือไม่ก็เป็นอ่า อ่าชิบะอะไรพวกนี้ก็ได้แล้วแต่เนาะก็เหรียญไหนก็ได้แต่ส่วนใหญ่ก็อยากเอให้ไปส่วนของ Luna Classic ซะมากกว่าเนาะโอเคเดี๋ยวเราไปที่ข่าวต่อไปกันเลยครับ ข่าวต่อมาครับคุณแชงแมนฟิลด์อดีต CEO ของ ftx นั้นประกาศขายนะเพนท์เฮาส์หรูในบาฮามัสในราคา หนึ่งจุดสี่ พันล้านนะก็เป็นเพนท์เฮาส์ที่เคยมีประเด็นก่อนหน้านี้ว่าซื้อด้วยเงินของใครเงินของนักลงทุนหรือเปล่าหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับตอนนี้ก็ประกาศขายออกไปแล้วเพื่อที่จะเป็นการนำเงินกลับมาชดเชยหรือไม่หรือว่าเป็นการนำเงินออกออกไปต่างประเทศยังไงเราก็ไม่ทราบเนาะแต่ว่ามีการประกาศขายนะครับซึ่งเพนท์เฮาส์นี้ค่อนข้างที่จะสวยหรูพอสมควรถ้าเกิดใครได้เห็นภาพในส่วนของ ทวิตเตอร์เนาะก็โอ้ถือว่าอลังการอยู่พอตัวนะอ่าเห็นไหมครับว่าภาพมันค่อนข้างที่จะสวยพอสมควรเลยนะดูแบบดูดีครับสำหรับใครนะครับที่เงินเหลือเงินหลังตู้เย็นนะครับสามารถที่จะเอาไปจับจ่ายใช้สอยได้นะครับเผื่อที่ว่านะครับจะได้เข้าไปอยู่ในที่ที่มันสวยๆแบบนี้นะครับสำหรับใครที่มีเงินหลังตู้เย็นเหลือนะครับจัดเลยครับผม สำหรับแอดนะครับเงินหลังตู้เย็นซื้อได้แค่มาม่าห่อเดียวเท่านั้นแหละครับ ซึ่งข่าวต่อมาก็ยังอยู่ในส่วนของคุณแชงแมนฟิลด์อดีต CEO ของ ftx นะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็ได้ถูกถล่มในส่วนของ Twitter ไปพอสมควรระหว่างเขากับอดีตแฟนสาวนะครับอดีตแฟนสาวของคุณแชมป์แมนฟิลด์นะครับยอมรับว่าใช้ความรู้ระดับเด็กประถมนะครับในการนั่งตำแหน่ง CEO ของ Alameda เนาะอ่ะก็บอกว่าตามรายงานนะครับของคุณแชมป์แมนฟิลด์นะผู้ก่อตั้ง ftx เนาะกล่าวว่าเธอนะครับใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์แค่ระดับเด็กประถมเท่านั้นนะครับ ในขณะที่เธอเข้ามาคุม Alameda นะครับบริษัทด้านกลยุทธ์ของ ftx เนาะอ่ะซึ่งผมก็ต้องเท้าความไปก่อนหน้านี้ว่ามันมีประเด็นในเรื่องนี้ที่เขากลับไปขุดอดีตขุดครอบครัวขุดเรื่องแฟนอะไรเงี้ยออกมาพูดถึงกันพอสมควรในส่วนของ Twitter นะ ซึ่งในส่วนของ Carola Lai CEO ของ Alameda นะครับ Research เล่าว่าเธอได้ก้าวขึ้นมานั่งในตำแหน่งผู้บริหารระดับสูงภายในเวลาไม่ถึงปีนะครับและมีประสบการณ์ในการเทรดเพียง สิบแปด เดือนเท่านั้นนะครับก่อนจะมาทำงานในตำแหน่งของบริษัทนี้นะครับทั้งยังมีประสบการณ์ในการทำงานในบริษัทไม่ถึงปีนะก่อนจะถูกเลื่อนตำแหน่งมาเป็น CEO ระดับสูงเนาะก็หลายๆคนหลายๆท่านก็คงจะได้ทราบข่าวกันนี้ว่าคุณแชงแมนฟิลได้โอนเงินนะครับของนักลงทุนไปในส่วนของ Alameda ซึ่งสาเหตุนี้หรือเปล่าที่ทำให้เกิดการขาดสภาพคล่องนะจากการบริหารล้มเหลวของ แฟนสาวของเขานะก็เลยทำให้นักลงทุนบอกว่าเงินที่โอนไปนะมันไม่ใช่เงินของ you เป็นเงินของ I ทำเงินได้ไงอะไรประมาณนั้นนะก็ขุดคุยเรื่องพวกนี้ออกมาพอสมควรซึ่งก็ทำให้ ในส่วนของ CEO ของ Kraken ก็ได้บอกว่านี่มันคือความประมาทนี่มันคือความหยิ่งยโสนี่มันคือความเห็นแก่ตัวนะครับที่พยายามคิดให้มันรอบคอบนะก็การที่เราจะเอาคนเข้ามานั่งในตำแหน่งที่สำคัญแบบนี้นะเราก็ต้องคำนึงถึงในส่วนของความสามารถไม่ใช่ในส่วนของครอบครัวนะบางครั้งครอบครัวก็ไม่สามารถที่จะมานั่งในตำแหน่งที่เราอยากจะให้มานั่งได้เพราะว่าความสามารถเขามีไม่มากพอเพราะฉะนั้นนะครับเลือกคนที่เขามีความสามารถและเหมาะสมกับตำแหน่งที่จะเอามาทำซะดีกว่านะครับก่อนที่เพราะว่ามันก็เลยอาจจะเป็นหนึ่งในส่วนของสาเหตุที่ทำให้ ในส่วนของ ftx ประสบปัญหานี้ก็ได้นะเพราะว่ามันไม่ใช่ว่าใครก็ตายนะครับที่จะสามารถทำในส่วนของการวิเคราะห์การตัดสินใจอย่างชาญฉลาดแล้วก็มีเหตุมีผลได้เพราะว่าความรู้ความสามารถในส่วนของตรงนี้นะใช้กึ๋นใช้ความสามารถแล้วก็ใช้ไหวพริบพอสมควรนะเพราะว่าถ้าเกิดไม่มีเรื่องพวกนั้นแล้วนะครับแค่ตัดสินใจพลาดครั้งเดียวนั่นหมายความว่าคลิกเดียวคือเงินของนักลงทุนทั้งหมดที่เขาไว้ใจคุณเนี่ยหายวับไปกับตาจากการตัดสินใจพลาดอะไรประมาณนั้นนั่นเองเนาะอ่ะนะครับก็ข่าวรามาก็ยังมีมาเรื่อยๆเนาะเพราะว่าช่วงนี้ตลาดคงจะไม่มีข่าวไหนมาเล่นนะเพราะว่ามันมีแต่ข่าวแดงๆนะครับเพราะว่าจะมีข่าวมูลก็ dogecoin ก็เอาไม่อยู่ก็ลงมาอีกแล้วนะครับในส่วนของ ตัวชิปชิบะนะครับก็บวกขึ้นมาประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะก็ไม่กระเตื้องขึ้นสักเท่าไหร่เนาะก็เลยอาจจะมีแต่ข่าวร้ายๆมาถล่มช่วงนี้ก็ต้องรับสภาพกรรมไปพอสมควรนะครับสำหรับคุณแชงแมนฟิลนะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ไม่ได้คลิปชักชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับเป็นเพียงการบอกกล่าวข่าวสารของคริปโตแต่เพียงเท่านั้นสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย